เสาร์อาทิตย์นี้ครับถ้าใครไม่ไปไหนและอยากได้รถดีมีคุณภาพครับผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกเพื่อนๆนั้นมาที่สยามพารากอนและบริเวณรอบๆครับเพราะที่นี่มีงาน MGC Auto Fest นะครับซึ่งเป็นงานแสดงรถยนต์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อครับแล้วมีรถที่น่าสนใจมากมายครับวันนี้ผมจะมาพาชมไฮไลท์ต่างๆภายในงานนะครับซึ่งเราจะขอเริ่มจากภายนอกนั่นก็คือบริเวณของ Millennium Auto Group ครับ ซึ่งงานนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่านะครับเป็นงานที่ Millennium Auto Group Corporation นะเขาก็จับมือกับพันธมิตรนะครับหลายๆเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัฒน์นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็รวมถึงการบินไทยนะซึ่งมาจัดอะไรมากมายครับแล้วก็ไฮไลท์มีเยอะมากเลยครับอ่ะเริ่มคันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นโซนรถมือสองนะครับของเอ่อ Millennium Auto Group นะครับก็ ผมบอกเลยว่าอันนี้น่าสนใจมากเหมาะมากครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถดีมีคุณภาพในราคาไม่แพงนะแล้วก็ เลขไมล์น้อยๆนะครับถ้าใครสนใจแบบนี้ตามผมมาเลยครับ
สำหรับรถรุ่นนี้ครับก็คือ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport นั่นเองนะครับ เจ้าซีดานไฮบริดเสียบปลั๊กครับ ปกติมีราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ และวันนี้นะครับเมื่อมันมาเป็นรถมือสองสภาพดีแบบนี้ครับ ราคาเหลืออยู่เพียง สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น และยังมีประกัน BSI นานถึง ห้า ปี รวมถึงการรับประกันคุณภาพจาก Millennium Auto Group ด้วยครับ
ตัวรถนั้นก็จะมีสีเดียวอีกนั่นแหละนะครับก็คือสีดำนั่นเองนะครับ ห้าสามศูนย์ อี นะครับก็เป็นที่ทราบกันนะสำหรับการเป็นรถยนต์ไฮบริดเสียบปลั๊กนะครับซึ่งความเป็นซีรีส์ห้าเนี่ยก็จะเป็นซีดานกลางนะครับนั่งสบายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยผมบอกเลยว่าดูสภาพจากภายนอกนะที่เห็นตอนนี้คือนิ่งทุกคันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ขับไปไกลมากนะครับแล้วก็เกิดมาเพื่อใช้งานประชุมนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ อ่ะ ดูภายนอกก็ คงจะไม่รู้ใช่ไหมเรามาดูความนิ่งภายในกันดีกว่าครับครับภายในเนี่ยก็จะเป็นสีนี้นะมีสีเดียวเพราะทุกคันเป็นสีเดียวกันหมดนะครับแล้วก็รุ่น M Sport ก็ยังมี Sunroof ด้วยนะนะครับแต่ว่าให้ดูก่อนนะครับคือภายในเนี่ยยังคลีนเหมือนรถใหม่เลยนะเผลอๆจะใหม่กว่ารถโชว์รูมอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องบอกก่อนว่าในเมื่อมันเป็นรถที่ใช้รับรองแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยนะครับเขาก็จะเลย จะต้องมีการใช้งานขับรับส่งอะไรอย่างนี้นะครับเป็นปกตินะอ่า ตัวรถนะ คุณอยากรู้ไหมว่ารถคันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับไมล์คันนี้อยู่แค่ สามร้อยหนึ่งกิโลเมตร สามร้อยหนึ่งนี่แบบ ใช้งานน้อยมากครับ ซึ่งนอกจากเรือนไมล์ที่ผมพูดไปนะครับตรงกลางนะเราจะดูปุ่มต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าเจ้าเอ่อพวก piano black อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะแล้วก็รถเนี่ยจริงๆนะอ่ะผมสตาร์ทให้ดูเลย นะ นี่ คือแบบ เสียงอะยังยังโอเคอยู่นะครับ เสียงยังโอเคอยู่ แล้วก็เนี่ยเนี่ยถ้าถ้ามาสังเกตใกล้ๆอีกดีๆเนี่ยนี่นะพวกพวกพลาสติกอะไรเงี้ยบางนี่คันอย่างคันนี้ยังยังยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยเห็นไหม นี่ยังไม่ได้แกะเลยคือแบบ เฮ้ยคือแบบ คือโอเคนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับสำหรับใครที่กังวลเนี่ยผมบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยผมดูแล้วไม่สึกหรอเลยนะครับ เพราะว่า แขกบ้านแขกเมืองเราเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ไม่ได้โดยสารมากนะครับ ก็เรียกว่าสำหรับใครที่มองหารถแบบนี้อยู่เนี่ย เหมาะมากนะครับในราคาที่ถ้าพูดถึงถูกไปกว่า สี่แสน บาทนั่นเองนะทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกับ BSI นะครับห้าปีนะครับแล้วก็ Millennium Auto เนี่ยเขาก็ยังมีนะครับในส่วนของการดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะ ไม่เพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณขับถ้าคุณออกรถในเดือนหกนะครับก็จะสามารถก็จะได้โปรโมชั่นขับฟรีหกเดือนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดหกปีนะครับ รวมถึงนะครับจองรถเดือนนี้ก็ได้รับเซ็ตดูแลรถพิเศษมีจำนวนจำกัดนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่มองหารถมือสองสภาพดีใช้งานน้อยใช้งานไม่หนัก แล้วก็มีประกันยาวๆเซตนี้ซีรีส์ห้า ห้าสามศูนย์ อี M Sport จากการประชุม APEC ต้องมาลองดูครับผมว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆของงานกันต่อครับ